เฮฮาหน้ากองวันนี้นะคะเป็นคิวของข้าวฟ่างค่ะ จะพาไปบุกกองถ่ายซีรีส์สุดฮอตของช่อง9 MCOT HD ของเรานั่นเองนะคะ นั่นคือ Love Complex คอนโดวุ่นจุ้นรัก จะวุ่นจะจุ้นยังไงไปดูซิ เพราะว่า <laughs> พร้อมแล้วค่ะ
ครับ
ไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
มีห้องว่างไหมครับ เอาไม่มีเหรอครับเอาไม่มีคนครับ <laughs> ไม่มีคนเริ่มคุยกับใครครับสวัสดีครับเฮฮาหน้ากองวันนี้ครับอยู่กับข้าวฟ่างนะครับ เราจะมากันที่นี่ครับ Love Complex ครับ นี่ไม่ใช่เป็นคอนโดธรรมดา นี่เป็นคอนโดที่ฉายทางช่อง 9 MCOT HD นะครับซิทคอมดีๆครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าคอนโดเขา เราต้องไปตามหาเจ้าของที่นี่กันก่อน
คนบางคนวิ่งตามความรัก บางคนรอคอยความรักมาหา สุดใจใคร บางทีการดิ้นรนไขว่คว้าความรักยิ่งสร้างปัญหา
สวัสดีครับ เจ้าของใช่ไหมครับ
Complex
ครับฮะเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยสนุกเรื่องนี้มันเป็นอะไรซึ่งแบบมีชีวิตที่หลากหลาย ตั้งแต่คนแก่ คนแก่ผู้หญิงคนแก่ผู้ชาย ทั้งเด็กสาวเด็กหนุ่ม
ครับ
ทั้ง อะไรอะไรเยอะแยะไปหมดไม่เป็นไรสนุกสนานดี
อ่ะ มีกฎมีเกณฑ์อะไรไหมครับ ถ้าจะเข้าที่นี่
ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็มีสตังค์ก่อน
มีสตางค์ <laughs> character
เขาเรียกลุงอ่ะ
ครับ
ลุงบุ๋ม
ฮะ
เป็นลุงเนี่ยเสียใจจังเลยครับที่เล่นเล่นตอนนี้เล่นเป็นลุงแล้ว
ครับแล้วมี ภรรยาใช่ไหมครับ
ใช่ก็มีตุ๊กวิยดาเป็นภรรยาก็เป็น
ครับ
เจ้าของบริษัท Organize
ยากไหมครับกับการเล่นกับพี่ตุ๊ก
ก็สนุกดีคือเป็นเพื่อนก็สนิทกัน แล้วก็ทำงานด้วยกันร้องเพลงด้วยกันมีอัลบั้มด้วยกันอะไรเงี้ยก็ ออกคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยๆเพราะฉะนั้นง่ายมากเป็นเรื่องสนุกสนาน อาจจะพลิ้วไปตาม
ครับ
character
เออดู
ไม่เกรง
ถ้าแบบเนี้ย
แบบนี้ ฮอกแดก <laughs> ตอนนี้ยิ่งสนุกใหญ่เลยเพราะเราเคยเล่นละครด้วยกันมา
ครับ เออ
เรื่องหนึ่งแล้วก็
ถ้ามาอยู่คอนโดจะไล่ออกไหมครับแบบนี้
โอ้ยอันนี้ต้องเอาไว้สิเป็นตัวล่อ
ว่าตัวล่อล่ออะไรครับพี่อ๋อ
เป็นตัวล่อสาวๆล่อสาวๆล่อสาวๆก็มา
ล่อสาวๆโอ้โหพ่อพูดอย่างนี้ผมตกใจหมดเลยเป็นตัวล่อ ในเรื่องรับบทเป็นผู้กำกับชื่อว่าปิงปองครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จะเห็นชีวิตเนี่ย ลุงบุ๋มบิ๋มเนี่ยแหละที่เขาจ้างผมมาทำ หนังสั้นเกี่ยวกับชีวิตของคอนโดเรื่องนี้บอกเลยว่า
ทำหนังโฆษณาด้วย
แต่ละคนเนี่ยไม่เกินก็ขาดอะ <laughs> คอนโดเนี่ยไม่มีใครพอดีและเต็มไม่เกินก็ขาดแค่นั้นเอง
เราต้องมาดูสมาชิกในคอนโดกัน
ผมรับบทเป็นต้นครับผมต้นก็จะเป็น เพื่อนที่สนิทมากๆกับพีทเลยครับ
ผัวผมเองเป็นผัวเรื่องนี้เป็นผู้หญิง
เป็นนางเอกในเรื่อง
เป็นนางเอกครับเป็นผู้หญิงสวยผมยาว <laughs> ไม่ใช่ครับก็คือในเรื่องเนี่ย มันจริงๆมันก็เริ่มด้วยผมนี่แหละเราเป็นช่างภาพในเรื่องเนาะก็แล้วเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้เปิดกับเพศสภาพของเราแล้วก็นี่เป็นแฟนเรา แล้วเขาก็ทิ้งเรา มีคนใหม่
จนวันหนึ่งก็เมาเสร็จชวนผมมาอยู่ที่บ้าน
คือมันสนุกตรงที่คุณจะต้องอยู่กับเพื่อนผู้ชายที่แซ่บมากแล้วต้องปิดไม่ให้เขารู้ว่าเราเป็น
ผมก็รับบทเป็นน็อต ก็คือเป็นอยู่ในคอนโดนี่แหละเป็นแบบเป็นคนที่คอยดูแลลูกบ้านทุกคนที่เข้ามาในตรงนี้
เดี๋ยวนี้ก็จะชอบผมอีกเรื่อง The Extra นี่ก็ เล่นเป็นผู้ชายแล้วก็ได้ผู้หญิงทั้งเรื่องใช่ไหมเรื่องนี้ก็ได้ผู้ชายทั้งเรื่องเลยจัดขอบคุณนะฮะขอบคุณมากนะฮะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
นี่ใครครับ
เจค่ะ
เจ
รับบทอะไรเป็นยังไงครับ
เจเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะก็คือทำงานกับพี่ปิงปอง แล้วก็สาเหตุที่เข้ามาต้องมาร่วมหัวจมท้ายกันเนี่ยก็เป็นเพราะว่ารับงานเขาแล้วก็ต้องมาทำงานให้เขาเราก็เลยต้องมาเจอกับสุดที่รักของเรานั่นเอง
ครับในเรื่องต้องบอกว่าสนุกเนาะ
สนุกใช่ค่ะสนุกมากมันสนุกด้วยตัวบทด้วยแบบด้วย character ของแต่ละคนคือมันครบแล้วมันหลากหลายมาก
อย่างผมเนี่ยไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลย
เห็นบอกว่า ซิทคอมเรื่องนี้จะไปถ่ายที่จีนด้วย
ใช่ครับก็มีความตื่นเต้นมากในเรื่องของการทำงานนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการมากครับเพราะว่าอาจจะได้มีการไปโชว์ตัวที่จีนด้วยหรืออะไรเงี้ยครับเพราะผมเชื่อว่าคนจีนก็น่าจะชอบซิทคอมแนวนี้ของเราอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าลืมเรื่องนี้พี่ร้องเพลงประกอบเองด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นายนี่มันจริงๆเลยนะวันดีๆของฉันก็ต้องพังเพราะนายเนี่ยแหละ
อะไรโอ้โหนี่คุณดูสภาพตัวเองซะก่อนเถอะ
อย่า
เหมือนลูกวัวนะ
แกนี่มันจริงๆเลยถอยไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับฝากติดตามคอนโดวุ่นจุนรักนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา
4:40 ค่ะ
ใช่ทางช่อง
9 อสมท
ครับ MCOT HD 30ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาอยู่ด้วยได้ไหมครับเพราะผมเป็นโจรยังขาดโจรใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราไปเอาของมาก่อนนะครับหลักๆคือกระเป๋าเปล่าๆมาขโมยของเขาครับติดตามได้นะครับคอนโดวุ่นจุนรักนะครับ Love Complex ครับวันนี้ลาไปแล้วครับ
วิ่งตามความรักบางคนรอคอยความรัก
ขอขอบคุณ Isuzu X Series Blue Power